เฮ้ยตัวใหญ่เว้ย
ตัวใหญ่
โอ้ย โอ้ โอ้ใหญ่ๆเอาไปชั่งเอาไปชั่งแต้มแรกโชยดิ
แต้มแรกของวัน
โอ้โหตัวใหญ่ซะด้วยโอ้ยจับเลยจับเลยเอ้ยสุดยอดเว้ยคุณอิสลาง
นี่
ลากมาลากมา ลากมาเรียบร้อยครับ นี่เลยโอ้โหสำลายสถิติครับ6ตัวรวดครับ
เอ้ยมันติด
เอ้ย
เอ้ย
เอ้ยเอ้ยเอ้ย อุ้ยหลุด
หลุดโอ้โห
อุ้ย
ดูหน้าตาคนทำหลุดครับ
เดี๋ยวเราไปชั่งน้ำหนักดู โอ้ ตัวขนาดนี้นะครับไซส์นี้นะครับผม เอ้ยไป เอ้นี่ครับฝีมือมีคนตกครับ
ใครตกได้นะ
กุ้งสดๆเวลาแกะเปลือกมาปุ๊บ นี่ หัวจะเป็นอย่างนี้ก่อนเลย
โอ้ดูไข่
สวยเข้าไป
โอ้กินไม่รอกันเลยนะ
นี่ครับ กุ้งไข่กุ้งไข่ โอ้โห สวัสดีทุกคนนะครับตอนนี้เราอยู่กันที่บ่อตกกุ้งเฟรนโชนบาร์นะครับผมเดี๋ยวคลิปนี้มาหาประสบการณ์ตกกุ้งครั้งแรกเดี๋ยววันนี้จะได้กุ้งเยอะขนาดไหนแล้วก็จะมีอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเราเข้าไปที่ร้านกันครับตอนนี้เราอยู่ที่บ่อตกกุ้งเฟรนโซนนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้มาหาประสบการณ์ตกกุ้งนะครับผม นะครับอยู่ที่จังหวัดระยองครับ เดี๋ยววันนี้เรามาดูว่า เราจะหมานไหมครับการตกกุ้งครั้งแรก จะเป็นยังไงนะครับผมสำหรับช่องยิม ชาแนล ไปเข้าไปที่ร้านกันเอาให้มันหมานนะ
ไม่หมานหรอก
ฮะ นี่กินแล้วกินแล้วกินแล้วดึง ยังอย่าเพิ่งขึ้น
ใจเย็นดิ
อย่าเพิ่งขึ้นอย่าเพิ่งขึ้น ติดแล้วเนี่ย เกาะเนี่ย
ดึงให้มันตึงตึงตึงอย่างเงี้ยตึงตึงเสร็จปุ๊บแล้วค่อยกระดกมือขึ้นอย่างเดียว
เอา โอ้ยหลุดเอ้ย ได้แล้วมาแล้วครับ ไหนดู
เมื่อเราไม่ได้ตกนาน
อันนี้เหยื่อตับไก่เหยื่อตับไก่
เมื่อเราไม่ได้ตกนานครับ
ไป หย่อนเข้าไป
ไม่ได้ตกนานละ
พอมันจมๆพอมันตึกๆปุ๊บดึงตึงใช่ไหมพอมันตึกๆปุ๊บตึกกินอย่างเงี้ย เรียบร้อยครับ แต้มสามมาแล้วแต้มสามมาแล้ว แต้มสามมาแล้วเรียบร้อยนี่เอาไปชั่งเอาไปชั่งเอามานี่ก่อน ไหนดิ เอ้ยสุดยอดเลย เอาไปชั่งเอาไปชั่งเอาไปวางเลย เอาวางเลย
ห้าห้า
เอา
ห้าห้า
เดี๋ยวต้องปลดดูก่อนปลดดูก่อนเพราะว่ามันต้องปลดก่อน55ได้ขนมไหมเนี่ย
ห้า
ไม่รู้ว่ามันหนักเบ็ดด้วยเหรอ
ลองกดดูก่อน
เออ
เฮ้ย อีกนิดเดียวอีก
<laughs> 54 54 54
อีกนิดเดียว อุ้ย พี่นี้
แต้ม3ครับโอ้ยกระตุกแรงเกิน <laughs> ถ่ายลงหน่อยด้วย ได้ ดอกนี้พลาดนะครับดอกนี้ ดอกนี้
นี่ครับเมื่อลุงเราได้กุ้งนะครับ
มาถ่ายคนด้วยดิ เรียบร้อยครับ อุ้ยหลุด
หลุดโอ้โห
อุ้ย
ดูหน้าตาคนทำหลุดครับ โอ้โห
โอ้ หลุด ไม่พลาดครับตอนนี้ ดอกนี้ไม่พลาดแน่นอน
เอาแน่นะ วางให้แล้ว
เดี๋ยวตักเรียบร้อย เรียบร้อยพี่ครับ
แต่เนี้ย
ตักอีกตักอีกตัก เอาไว้อย่างนั้นด้วย
ทำเพื่อไปชั่ง
โอ้ย นี่ครับเรียบร้อยเลย
ไปชั่งก่อนถอด
มา แต้มสี่แต้มสี่
พี่วีไม่ได้เลยนะ ไปชั่งกัน
อ๋อเดี๋ยว อ๋อ แต้มสี่แต้มสี่นะครับแต้มสี่ครับนี่ครับ ยอดเลย ดูน้ำหนักก่อนครับ ตัวนี้ โอ้หนีบมือ
เฮ้ยมันนี่เดี๋ยว
หนีบไป เดี๋ยวโอ้ โอ้
อีก
ปึ๊บ62เข้าเกณฑ์ไหม
โอ้โห อีกสี่เฮ้ยเดี๋ยว
เฮ้ย 67 โอ้โหเกือบ66เกือบได้
เฮ้ยเดี๋ยว
ไม่ได้โอ
โอ้โหห่างกันอีกอะเหมือนเดิมเลย
้ย เรียบร้อยครับ เรียบร้อยเรียบร้อย
เฮ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่
เฮ้ยตัวใหญ่เว้ย
ตัวใหญ่
โอ้ย มาจับถ่ายจับถ่าย เฮ้ยมาทีนึงใหญ่เว้ย ของแท้ของแท้
ฟุก
เฮ้ยโอ้ย
โอ้โห้
โอ โอ้ใหญ่ใหญ่เอาไปชั่งเอาไปชั่ง
เอายังเกิน
เอาไปชั่งก่อน มันต้องได้88มันต้องได้88แน่เลย
ใส่ลิน้ำก่อน หนัก เห็นไหม112เลยมันเกิน
มาทีใหญ่เว้ยเต็มสองเอ้ยสุดยอดสุดยอด ใหญ่ใหญ่ น้องตามั่นใจไหมแต้มนี้ ฮะ
ไม่รู้
มั่นใจไหม
ไม่มั่นใจเท่าไหร่
เอ้ย
แต่ก็ต้องลอง
3 แต้มแล้วนะ3แต้มแล้วนะ1 แต้มใช่ไหมั
คร บ
โอ้
นู่นดูคนนี้ก่อนครับคนนี้0
อันนี้ครับ
แต้ม
ศูนย์แต้ม
ปล่อยให้ก่อน
ปล่อยให้ก่อนนะครับกำลังถ่วงเบ็ดอยู่ถ่วงเบ็ดอยู่ นี่เลย นะครับถ่วงตะกั่วอยู่ นะครับ ต้องถ่วงระดับน้ำครับตกบ่อนะครับผม ตอนนี้เราอยู่กันที่บ่อตกกุ้งเฟรนโซนนะครับผมจังหวัดระยอง มีบริการจำหน่ายขายกุ้งเลยครับ กุ้งเป็นกุ้งน็อกมีบริการส่งด้วยนะครับ แต่ตอนนี้เรามาตกบ่อ เราจะรู้ว่าตอนนี้ได้กี่แต้มตอนนี้ได้4แล้วครับ เป็นอะไรกุ้งแม่น้ำ ดูครับใครจะหมานครับ นะครับแต้มแรกครับผม แต้มแรกครับมาแล้วครับ
ดิน
แต้มแรกครับนี่ครับเดี๋ยวตักให้ครับตักให้ มาขึ้นมาดึงขึ้นมา ดึงขึ้นดึงขึ้นเรื่อยๆดึงขึ้นเรื่อยๆดึงขึ้นเรื่อยๆดึงขึ้นมาดึงขึ้นมา ดึงดึง ดึงดึง
อุ้ย
ดึงขึ้นมานี่ครับ โอ้โห จะเลงอะไรขนาดนั้น
ยิ้ม
ฮะ
ไปเหมือนพี่พีเลยเมื่อกี้
โอเค พลาด เอาอีกแล้วมานี่มานี่
นะครับ ลุงผมตกได้แล้ว
เฮ้ยเอาเดี๋ยวมันของใครไอ้เนี่ย
เอา เฮ้ยของใครอ่ะ
เดี๋ยวพี่ลากออกมาก่อนถ้าตัวไหนเข้าปากก็เอาไป
ให้พี่เขาดีกว่า
เดี๋ยวดูก่อนว่าตัวไหนเข้าปาก
ให้พี่เขาดีกว่า คนอื่นไม่ได้ตัวเดียวกัน นี่นั่งเศร้า
เออ
ของใครเข้าปากครับ
จะเป็นเบ็ดพี่ก็ได้ อ๋อ
ของใครอ่ะหรือว่ามันพันกัน
พันครับ
ของใครพัน
มันพันกัน เบ็ดเรา
ได้รางวัลอะไร
อ๋อนี่ของเมื่อคืน
อ๋อ
รางวัลหายแล้ว
รางวัลหายแล้ว
เขาผูก
ปึ๊บ58แล้วดูนี้
ไม่ได้
โอ้โหไม่ได้เลยมันหลุดตั้งแต่กระตุกรอบแรกแล้ว
รอดหรือล่วงครับ รอดหรือล่วง ตานี้รอดหรือล่วงเอา เต็มแรกนะครับ ประมาณเกือบชั่วโมงนึงละ <laughs> เยอะอยู่เนี่ยนะครับมาผิดครับ เอาให้ได้
มันจะลากไปไหนของมันนะบ่อมันก็มีนิดเดียวอ่ะ
เออ
โดดลงแวว
อ้าวเริ่ม หงุดหงิดแล้วทีนี้คนตกกุ้งเริ่ม
ไม่ไหวละ เชื่อดิ
เอ้ยตานี้ต้องเตรียมเอามาเอามาเอามา
เห็นไหม
เอามาเอามาเอา
ยืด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 แล้ว
ยืดเลยยืดเลยนี่ครับ เรียบร้อยเรียบร้อยหรือเปล่าตอนนี้ เอาขึ้นมาหน่อยนึงฟึบฟึบฟึบเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ของแขกก็ตัก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไหนวะ ปึ๊บเอ้ย
ช่าง
เอาเดี๋ยวแต้มแรกโชว์หน่อยดิ แต้มแรกโชว์หน่อยดิ
แต้มแรกของมัน
โอ้โหตัวใหญ่ซะด้วยแต้มแรกนะครับผม
เฮ้ยเอาไปชั่งเอาไปชั่ง
เอาไปชั่งก่อนเอาไปชั่งก่อนเอ้ย
กล้ามครบด้วย
เข้าปากได้เป็นไง
โอ้โห อันนี้ตัวที่7แต่ว่าแต้มแรกของพี่พีใช่ไหม
ใช่ครับ
เอ้ยไหนดูดิเป็นตัวที่ว่าตัวแรกหรือตัวสุดท้ายก็ไม่รู้นะ ประสบการณ์นะครับ หาประสบการณ์ใหม่ๆ ไหนดูดิโชว์หน่อยโชว์หน่อย
นี่ไป
เอ้ ย ไป
57โอ้สลีน้ำออก
โอ้พี่ได้อีกแล้วเลย
ใช่
เอาตัวอีกเมื่อกี้ใช่ไหม
ไม่
อ๋อ เฮ้ย58
ไม่มันมีน้ำนี่มันมีนี้อยู่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร โอเค ตัวสองมันต้องขาวๆใช่ไหม ลองดูลองดู มันต้องเปลี่ยนเหยื่อบ่อยๆนะครับเทคนิคการตกกุ้งนะครับ เรามาหาประสบการณ์ใหม่ๆด้วยกันครับวันนี้ เอา
นี่
ใส่ไหม
ตัดสายไว้
ใหญ่ๆเลย
ขอกุ้งไม่มีสลักนะ ใส่ไป
อืม
อันนี้ครับหวังตัวสองจะได้หรือเปล่าไม่รู้นะ ไป
ผมไม่อยากเอาเยอะ
ลุ้นครับลุ้น เอาดิเอาดิ เอาดิเอานี่มาตักมาตัก เอาจับเลยจับเลยเอ้ยสุดยอดเว้ยคุณอิสลาง
นี่
เอ้ย
ไปช่าง
จับปุ๊บ
นี่เข้าปาก
เดี๋ยวไปชั่งดูรางวัลก่อนเนาะ เอ้ย เห็นไหมเดี๋ยวลงไปชั่งก่อน อันนี้ตัว8นะครับ โอ้โหอีกแต้มเดียว
พอแล้วนะ
<laughs> อีกแต้มเดียวอีกแต้มเดียว
เฮ้ย พอแล้วนะ
อีกแต้มเดียวอีกแต้มเดียว
พอแล้วนะ
อีกแต้มเดียว เอาไว้ก่อนไว้ก่อนนี่ครับแต้ม8
พอแล้ว พอแล้ว พอแล้วนะ
นี่ครับ ยิมชาแนลไป5นะครับ ตอนนี้ พี่พี1น้องกีตาร์2นะครับ
หนีหาง
นี่ครับผมได้กุ้งไปกินแน่นอน กีตาร์เอาให้ได้นะตอนนี้ นี่ไงนี่ไง มาแล้วมาแล้ว เต็มสามตักก่อนตักก่อน ตักก่อนเอ้ยต้องงี้ดิไหนดูดิ สุดยอดสุดยอด นี่ครับ ไซส์ดีไซส์ดีโอเคเลย นี่ครับสุดยอดแจ๋ว ตอนนี้ไม่พลาดตอนนี้ไม่พลาด จัดเข้าไป มันปล่อยอ่ะ เห็นไหม เหมือนมันกินแล้วมันปล่อยใช่ไหม เมื่อกี้มันดึงไปนะใช่ไหม เออเรียบร้อยดีงานนี้ครับผม โอ้โหเอากีตาร์
ลากมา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 
เอาเดี๋ยว
ลากมา
เฮ้ย
ลากมา
ลากมาลากมา ลากมาเรียบร้อยครับ นี่เลย ลากมาครับลากมา10ครับ โอ้โหสำลายสถิติครับ6ตัวรวดครับ
เอ้ยมันติด
เฮ้ย
เอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสุดยอดครับนี่เลย
ไป
ใครนะ น้องกีตาร์อะไรนะ
3ครับ
น้องกีตาร์3พี่พี1ยิม ชาแนลครับ6ครับผม10แล้วครับตอนนี้
ขี้โม้เลยนะขี้โม้เลย
เอ้ ยโอเค ดูผลงานก่อน โอ้ดิ ผลงาน เดี๋ยวเราไปชั่ง น้ำหนักดู โอ้ย เราชั่งน้ำหนักดูก่อน เราชั่งน้ำหนักดูก่อน
วางเลยครับ
โอ้
โอ้ไม่ถึงโลซะด้วย
ไอ้เกือบโล โลนึง ได้อยู่ได้อยู่1 โล1 โล <laughs> ได้โลนึงหลังจากที่เราตกกุ้งมานี่ ใส่จับใส่จับใส่นี่ครับผลงานของเรา16 ตัว
ไม่กล้าจับ
นี่ไง โอ้โหดูตัวขนาดนี้นะครับไซส์นี้นะครับผม โอ้ย
นี่ครับลงไปแล้วหนึ่งตัว
ย่างกุ้งย่างกุ้งใส่ดิจับเลยจับเลยใส่เลย นี่เลยนะครับ เอ้ยไป เอามาใส่เอามาใส่
กุ้งยังไม่ตาย
เอ้ย นี่แหละ สดๆเป็นๆนะครับผมใสๆเป็นวุ้นนะครับเนื้อกุ้งนะครับ นี่ครับผลงานของเรา
เอ้ยอย่าให้กล้ามมันไหม้ที่
เนี่ยใส่เข้าไป
เอาไอตัวนี้ไอ้กล้ามยาว
ไม่ต้องไปถึงพม่านะครับผมที่นี่ก็มีครับย่างกุ้ง โอ้ยชักเด็กๆเลย นี่ ใส่เข้าไปครับนี่ครับผลงานของเราไซส์ใหญ่ๆครับ
เบอร์เลย
นะ โอเคเอาแค่นี้ก่อน เดี๋ยวเรามาชิมกันนะครับว่า กุ้ง แบบสดๆแบบนี้เป็นๆแบบนี้มันจะอร่อยขนาดไหนกับซีฟู้ดรสเด็ด เยี่ยมเลย
ของเชฟพี
นะ
มาครับเราจะมาพลิกกุ้ง
เอ้ยนี่ครับ
บ้านผมเรียกกั้งว้้าย
โอ เอ้ยต้องงั้นดิ
พลิกพลิก
สุดยอดเลย นี่ครับ
ไหม้หมดแล้ว
กุ้งสดๆเป็นๆนะครับ
ไหม้หมดแล้ว โอ้โห
มาแบบดิ้นกระเดี่ยวกระเดี่ยวแล้วโอ้ย
เป็นจังไดล่ะ
นี่แหละสุดยอดสุดยอด
สุดยอดของกุ้งเผานี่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 
กุ้งแม่น้ำนะครับ
ตัวนี้ด้วยตัวนี้ด้วย
ไซส์กลาง
กลาง
อร่อยอร่อย
กลาง
แซ่บแซ่บแซ่บ ร้อยสุกแล้วก็โซยครับ เอ้ยแจ๋วแจ๋วแจ๋วมา
ไปกินกันเลย
นี่ครับตัวใหญ่ไปเลย กินกันทีนี้
ใครตกได้นะ
นี่ครับฝีมือมีคนตกครับ
ใครตกได้นะ
ฝีมือครับฝีมือ
การเดิมพันต้องมีการแข่งขันนี่ครับ ไปเดี๋ยวลองชิมกัน ชมผลงานของเรานะครับ นี่ ดูนะครับกุ้งสดๆเวลาแกะเปลือกมาปุ๊บ นี่ หัวจะเป็นอย่างนี้ก่อนเลย
มึงดูกู
เอ้ยเนื้อเด้งๆนะกีตาร์นะ กีตาร์ตกได้เท่าไหร่นะ
4 ตัว
4 ตัว ยิม ชาแนลตกได้เท่าไหร่
6 ตัว
โอ้โหเด้งมากเลย
โอ้
เอางี้ก่อน ปลดหัวมา
เอางี้ก่อนนะเอาปวดหัวนะ
นี่ก่อนเลยนะครับ
เอาปวดหัวก่อนโอ้โหดูไข่
โซยเข้าไป
โอ้กินไม่รอกันเลยนะ
นะครับ กุ้งไข่กุ้งไข่ โอ้โห สุดยอดเลย เนื้อล้วนๆ ขอบคุณคนที่รับชมแต่ต้นคลิปนะครับ วันนี้ถือว่า ประสบความสำเร็จเพราะว่าได้กุ้งมาวันนี้ เป็นประสบการณ์แรกแล้วก็ตกกุ้งครั้งแรก ได้เยอะขนาดนี้ถือว่าโอเคไหมวันนี้
สุดยอดแล้ว
เฮ้ยโอเคครับ เดี๋ยวไว้คลิปหน้า จะไปทำอะไร จะไปกินอะไร แล้วก็ จะมีคอนเทนต์แบบไหน ฝากติดตามช่องยิม ชาแนลด้วยนะครับ เดี๋ยวไว้คลิปนี้ก็ประมาณนี้ เราได้กินกุ้งอร่อยๆแล้วครับ วันนี้ ไปสนุกสนานกันนะครับผม ถ้าใครแบบว่า จะซื้อกุ้งอ่ะ1 โล 200-300แต่ว่าไปตกกุ้ง 200-300เหมือนกัน แต่ว่าได้อรรถรสได้ความมันได้เหมือนเป็นกีฬาชนิดนึงนะครับผม เดี๋ยวไว้คลิปนี้ก็ประมาณนี้
ใช่แล้ว
คลิปหน้าเจอกันใหม่ ซัดคำใหญ่ๆสักหน่อยนึง
เดี๋ยวดิ
นิ่มนวลนิ่มนวล เอ้ยเนี่ยครับนายพรานนายพราน โอเคครับ วันนี้ก็ประมาณนี้สวัสดีครับผม บ๊ายบาย